สวัสดีครับน้องจุ๊บจิ๊บครับ
สวัสดีจ้า
ครับแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับผมเขยอีสานใต้ครับวันนี้ก็เช่นเคยครับมาติดตามแนวทางความฝันของน้องจุ๊บจิ๊บครับในงวดของวันที่1กันยายน67ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปโค้งสุดท้ายครับในงวดนี้ของน้องจุ๊บจิ๊บครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังความฝันของน้องด้วยกันครับว่าน้องฝัน เห็นอะไรบ้างในความฝันครับท่านผู้ชมครับ จุ๊บจิ๊บความฝันของจุ๊บจิ๊บที่สิมาเว้าสู่ลุงป้าน้าอาฟังนี่จุ๊บจิ๊บฝันตั้งแต่มื้อใดลูก
มื้อคืนจ้ะ
ครับเพิ่งฝันเมื่อคืนเนาะ
จ้ะ
ก็คือได้แนวทางตัวเลขครับท่านผู้ชมครับเห็นจุ๊บจิ๊บว่าฝันคล้ายๆกับรอบแรก
แม่นจ้ะหนูฝันคล้ายๆกับรอบแรก
ครับก็คือท่านผู้ชมได้เบิ่งคลิป ตองวดของน้องจุ๊บจิ๊บไปแล้วเนาะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาฟังเบิ่งนำกันครับว่าคายแบบใดเนาะจุ๊บจิ๊บเนาะ
จ้ะ
ครับแล้วมื้อนี้แม่ไปไสจุ๊บจิ๊บ
แม่อยู่หน้าบ้านจ้ะขายของ
อ๋อแม่เพิ่งมาบ่ที่แรกหน้ามาถึงบ่เห็นแม่
จ้ะ จ้ะ
อ๋อเราไปธุระมา
จ้ะ
ไปซื้อไก่บ่
จ้ะ
อ๋อโอเคครับไอ้ช่วงนี้เป็นจังไดขายของขายดีบ่ลูก
ขายดีจ้ะ
ขายเบิดซุมื้อเลย
จ้ะ
อ๋อ
มักไหม้ซุมนี้เลยไก่
จุ๊บจิ๊บกับซอยแม่ขาย
จ้ะปิ้งซอยแม่ให้แม่ไปหมักต่อ
อ๋อครับแต่ก่อนแม่นุชไปเฮ็ดงานกรุงเทพเนาะจุ๊บจิ๊บก็อยู่บ้านก็
จ้ะ
คิดฮอดแต่แม่เนาะ
จ้ะ
พอแม่มาอยู่บ้านอบอุ่นบ่ลูกเดี๋ยวนี้
อบอุ่นจ้ะ
บ่อยากให้แม่ไปไกลแม่นบ่
จ้ะ
อ๋อครับครับ โอเคครับเดี๋ยวนี้แม่ก็มาขายของอยู่บ้านแล้วเนาะแม่ก็บ่ได้ไปกรุงเทพแล้วเพราะว่าแม่ของลุงเฮียว
จ้ะ อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวก็เลยต้องดูแล
บ่มีคนเบิ่ง จ้ะ
ย่านำเนาะครับ
จ้ะ
ที่แรกมีลุงเฮียวมีปู่มีย่า
จ้ะ
ปู่กับลุงเฮียวเสียไปแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับทีนี้จุ๊บจิ๊บก็ซอยแม่เบิ่งย่าแม่นบ่ลูก
จ้ะ
ว่าย่าเราก็ตา มองบ่เห็นแล้วเนาะ
จ้ะมองแนมบ่ค่อยเห็นเลย
โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวให้จุ๊บจิ๊บเว้าความฝันให้ฟังเนาะให้นี่เนาะครับ
จ้ะ
จุ๊บจิ๊บฝันว่าจังไดนะลูก
หนูฝันว่าหนูน่ะ เห็นพญาครุฑจ้ะพญาครุฑเพิ่นบินมาแล้วก็วนรอบๆเรือนเพิ่นว่า เพิ่นก็คือสิคิดว่าเฮ้ยลงเรือนนี่แล้วเว้ยเพิ่นก็สิว่าเพิ่นก็ลงมาปึ๊บ หนูก็ได้ยินเสียง ตุ้มเอ้า หนูตกใจเบิดแม่เสียงหยังล่ะหนูว่าจั่งซี้นะจ้ะเพิ่นก็ย่างไปคนไปไสเบิดน้อเพิ่นว่าเพิ่นย่างไปฮอดนี่เพิ่นไปส่องเบิ่งโอ้อยู่นี่เบิดตัวนี้เพิ่นว่าเพิ่นก็ย่างไปหาแม่หนูเพิ่นบอกว่า อัน ขอค้างคืนอยู่นี่ได้บ่เพิ่นว่า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิเมือดอกสิเมือถ้ำดอกเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ พญาครุฑนะจ้ะ แล้วทีนี้แม่ก็เลยบอกว่า ค้างได้อยู่เพิ่นว่า อยู่นี่ล่ะจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ นอนอยู่นี่ล่ะเดี๋ยว อันสินอนข้างในดอกจ้าเพิ่นว่าจั่งซี้จ้ะ แล้วพอตื่นเช้ามาเพิ่นก็ถิ้มเลขไว้ให้จ้ะ เหมือนเป็นสะเก็ดปีกของเพิ่นคือปีกไก่นั่นน่ะจ้ะ
อืม
มันสิเขียนเลขไว้อยู่จ้ะ954หนูก็ว่า เอ้าแม่นี่ปีกของพญาครุฑแม่เบิ่งติ เอาไปให้แม่เบิ่งมันเป็นเลขแม่ก็เห็นเป็น954คือกันนะจ้ะหนูก็ตื่นเลยจ้ะ
954
แม่นจ้ะ
ครับ ฝันของจุ๊บจิ๊บ ในรอบโค้งสุดท้ายนี่เนาะคล้ายๆรอบแรกเนาะ
แม่นจ้ะคล้ายๆกันจ้ะ
แต่รอบแรกนั้นคือ จุ๊บจิ๊บฝันเห็น ปู่ท้าวเวสสุวรรณครับแต่มีปีกเนาะ
แม่นจ้ะ แม่นจ้ะ
มีปีกครับ ปกติแล้วปู่ท้าวเวสสุวรรณจะไม่มีปีก
แม่น
ครับเป็นรูปเหมือนก็คือรูปยักษ์อะเนาะ
จ้ะ
ครับ เหาะมีปีกเหาะวนบ้านอยู่เนาะ
แม่น
แล้วก็ลงมาที่บ้านของจุ๊บจิ๊บเนาะครับแต่ในรอบนี้ครับจุ๊บจิ๊บฝันเห็น พญาครุฑครับท่านผู้ชม ครับเป็นพญาครุฑครับ บินมาวน
ตัวสีแดงนี่จ้ะ
อันนี้ก็ตัวสีแดงคือกัน
จ้ะ แดงเบิดเลยบ่มีหยังจ้ะ
แต่บ่แม่นท้าวเวสสุวรรณแม่นบ่รอบ
บ่แม่นจ้ะเป็นพญาครุฑจ้ะ
อ๋อครับ ที่จุ๊บจิ๊บฝันเห็นในรอบนี้คือเป็นพญาครุฑตัวสีแดงครับท่านผู้ชมครับมาที่แรกนี่คือบินวนบ้านจุ๊บจิ๊บอยู่แม่นบ่ครับ
แม่นจ้ะ
บ้านหลังใดในความฝัน
บ้านหลังของเอื้อยนี่แหละจ้ะ
บ้านหลังนี้
จ้ะ
แต่รอบแรกนั้นบ้านของจุ๊บจิ๊บแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แต่บ้านจุ๊บจิ๊บจริงๆนี่คือรื้อไปแล้ว
แม่นจ้ะ
แต่รอบนี้ ก็คือมาบินวนบ้านของเอื้อย
แม่นจ้ะ
อ๋อบ้านของเอื้อยบ้านเลขที่
59จ้ะ
59เนาะ บ้านเลขที่ของเอื้อยก็คือบ้านเลขที่59
จ้ะ
อ๋อ บ้านของเอื้อยคือบ้านเลขที่59เนาะจุ๊บจิ๊บเนาะ
จ้ะ
แต่คือความฝันในรอบนี้ของจุ๊บจิ๊บนี่ฝัน คนละบ้านกัน
จ้ะ
ครับรอบแรก <coughs> ฝันเห็นบ้านตะของแต่รอบนี้คือฝันเห็นบ้านของพี่สาว
จ้ะ แม่นจ้ะ
ครับวนบ้านพี่สาวพอยาคุดก็ลงมาครับ
จ้ะ
พอลงมาปุ๊บก็เลยมาถาม แม่นุชบ่ที่แรกที่จุ๊บจิ๊บว่าพญาครุฑ
จ้ะ
ยางวนไปแล้วก็ไปถามแม่นุชแล้วก็ไปขอแม่นุชนอนในบ้าน
จ้ะ
กลางคืนจากหนึ่งคืน
จ้ะ
ครับแม่นุชก็อนุญาต
แม่น
แล้วนี่เพิ่นก็เข้าไปนอนในบ้านบ่พญาครุฑ
จ้ะ แม่นจ้ะ
อ๋อและหลังจากนั้น พอถึงตอนเช้าเนาะที่จุ๊บจิ๊บว่าเนาะ
แม่น
ครับพญาครุฑเพิ่นก็
ไปแล้วจ้ะ
สลัดปีกไว้
จ้ะ
ครับและในปีกของเพิ่นน่ะมีตัวเลข
แม่นจ้ะ
ก็คือ954
แม่น
ครับ สลับ954ก็ให้ระวัง654ไว้นำแน่ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับ เลข9กับเลข6เนาะสำคัญครับแล้วก็ ตัดน้ำครับท่านผู้ชมตัดเป็น2ตัวน้ำครับถ้าตัดก็สิเป็น95 95 59ก็ตรงกับบ้านเลขที่ ของพี่สาวของจุ๊บจิ๊บเนาะครับแล้วก็94 54ครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าตัวเลขที่จุ๊บจิ๊บเห็นในรอบนี้ก็คือหางเดียวเท่านั้นแม่นบ่ลูก
แม่นจ้ะหางเดียวเลยจ้ะ
อ๋อครับครับ ก็คือจุ๊บจิ๊บฝันนี่ได้เว้าสู่แม่นุชฟังหรือยังลูก
บ่แล้วจ้ะ
ครับแล้วแม่ก็บ่ได้ตีตัวเลขเพิ่มเติมให้แล้ว
บ่จ้ะ
อ๋อโอเคเนาะตัวเลขเอาตามนี้แม่นบ่ลูกที่จุ๊บจิ๊บให้หน้าเขียนไว้ให้
จ้ะ จ้ะ
ครับคือตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือตัวเลขครับของน้องจุ๊บจิ๊บในโค้งสุดท้ายครับ954ครับแล้ว72นี่ก็คือเลข
หนูมักจ้ะ
จุ๊บจิ๊บมัก
จ้ะ
ได้มาจากไสลูก
แล้วมาจากวัดจ้ะหนูไปวัด
อ๋อไปทำบุญมา
มา จ้ะ
แล้วก็ได้เลขมาจากวัดครับก็คือเลข72ครับท่านผู้ชมครับ ครับอันนี้คือบ้านเลขที่ของพี่สาวของน้องจุ๊บจิ๊บครับ ก็คือ59ครับ แล้วก็954ระวัง654นะครับที่ผมวงกลมไว้ให้ครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็สรุปแล้วก็คือว่าน้องจุ๊บจิ๊บฝันเห็นพญาครุฑมาบินวนรอบบ้านเลขที่59ครับแล้วก็ บินลงมาขอนอนค้างคืนที่บ้านของพี่สาวของน้องจุ๊บจิ๊บเนาะครับ
จ้ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ตอนเช้าก็ได้สลัดปีกเอาไว้ครับแล้วก็ในปีกเนี่ยก็คือมีตัวเลข
จ้ะ จ้ะ
954ครับก็มีแค่นี้เนาะ
แม่น
แล้วก็มีตัวเลขที่จุ๊บจิ๊บฝากไว้อีกตัวหนึ่งก็คือ72ที่ไปทำบุญมาได้ตัวเลขมาด้วยครับสรุปแล้วก็
จ้ะ
มีประมาณนี้
จ้ะ
ครับก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ความฝันของน้องก็ เป็นแนวทางเท่านั้นเองครับถ้าชอบค่อยนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับสุดท้ายนี้ผมเขยอีสานใต้ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านครับมีแต่ความสุขครับเงินทอง ไหลมาเทมาครับแล้วก็เฮงๆปังๆในงวดของวันที่1กันยายน67นี้ครับขอบคุณน้องจุ๊บจิ๊บด้วยที่มาแบ่งปันมาเล่าแนวทางให้ลุงป้าน้าอาได้รับชมรับฟังเนาะลูกเนาะครับ
จ้ะ
ขอให้เข้าขอให้แตก3ตัวนะลูกนะในวันนี้
สาธุจ้ะ
ครับโอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ